กราบเรียนคุณสานันท์ สุพรรณชนบุรี อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติ และญาติพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉัน นางฝนทิพย์เทพเกลี้ยง ครูโรงเรียนบ้านพนแต อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีศักดิ์เป็นหลานคุณย่าเอื้อนเทพเกลี้ยง ได้รับฉันทานุมัติจากลูกหลานและญาติพี่น้อง ให้เป็นผู้นำเรียงประวัติของคุณย่าเอื้อนเทพเกลี้ยง สกุลเดิมคงจันทร์ เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แก่คุณย่าเอื้อนเทพเกลี้ยง ผู้วายชนม์ ดังนี้ คุณย่าเอื้อนเทพเกลี้ยงเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่บ้านชายห้วยหรือบ้านห้วยนอก หมู่ที่ เก้า ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรคนโตของทวดน่วม ทวดสุข คงจันทร์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสามคน ดังนี้ หนึ่ง นางเอื้อนเทพเกลี้ยง ผู้วายชนม์ สมรสกับอาจารย์ยอดเทพเกลี้ยง สอง นายปรีชาคงจันทร์ สมรสกับนางปราณีคงจันทร์ ปรีชาฟาร์ม สาม นางลำดวนคงจันทร์ สมรสกับนายประเสริฐทองขาว ประวัติการศึกษา คุณย่าเอื้อนเทพเกลี้ยง ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดโคกน้ำหัก จนจบหลักสูตรชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณย่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมาก สอบได้ที่หนึ่งทุกปี แต่ไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อ เพราะต้องออกมาช่วยบิดาและมารดาในการประกอบอาชีพทำนา ชีวิตครองเรือน คุณย่าเอื้อนเทพเกลี้ยง ได้สมรสกับอาจารย์ยอดเทพเกลี้ยง และร่วมกันสร้างครอบครัวจนมีฐานะที่มั่นคง เป็นปึกแผ่นที่บ้านห้วยท่อม หมู่ที่ เก้า ตำบลตโนดด้วน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มาจนกระทั่งปัจจุบันมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด แปด คน ดังนี้ หนึ่ง อาจารย์วิศิษฐ์เทพเกลี้ยง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีบรรพต สมรสกับอาจารย์รัตตาเทพเกลี้ยง มีบุตรสองคน สอง อาจารย์สุจัญญาเพชรขาวช่วย อดีตครูชำนาญการโรงเรียนควนขนุน สมรสกับอาจารย์ดำรงรัตน์เพชรขาวช่วย เสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดาสองคน สาม อาจารย์โสภาพรรณ พิจิตร อดีตครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดลานแซะ สมรสกับท่านผู้อำนวยการจรูญศักดิ์ พิจิตร เสียชีวิตแล้ว มีธิดาสองคน สี่ อาจารย์สายพิมล อุปลา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดคลองตาล อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สมรสกับอาจารย์พิญโญ อุปลา มีธิดาหนึ่งคน ห้า นายจุลพงษ์ เทพเกลี้ยง เจ้าหน้าที่ประจำทัณฑสถานเปิด บ้านนาวง สมรสกับอาจารย์สุดา เทพเกลี้ยง หก ดาบตำรวจธำรงศักดิ์ เทพเกลี้ยง ข้าราชการตำรวจประจำสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมือง จังหวัดตรัง สมรสกับอาจารย์วินันทการ เทพเกลี้ยง มีธิดาหนึ่งคน เจ็ด พันตำรวจโทเทิดเกียรติ เทพเกลี้ยง สารวัตรสอบสวน กลุ่มงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร จังหวัดกระบี่ แปด นายวีรยุทธ เทพเกลี้ยง เภสัชกร ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลา จังหวัดสงขลา